ปัญหาที่สำคัญจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การซื้อของชิ้นใหญ่เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่หลายๆ ครั้งค่ะค่าใช้จ่ายเล็กๆนะคะ บางครั้งเราอาจจะไม่ได้สังเกตเลยค่ะ พอมารวมกันหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ก้อนค่ะ มันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ค่ะน้ำคิดว่านึกออกแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือพวกซื้อเครื่องสำอางลิปสติกที่บ้านมีกี่แท่งประมาณนี้นะคะ หรือพวกจานชามเสื้อผ้าแก้วน้ำใหม่ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันน่ารักอะเราเลยแบบหยิบมาจ้ะหยิบมา โดยที่จริงๆ เราไม่ได้มีplan ที่จะซื้อเลยนะคะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่า impulse purchase ค่ะ ก็คือการซื้อแบบตามอารมณ์นะคะ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น 4 แบบด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ pure impulse ค่ะ คือซื้อเพราะแบบอารมณ์ล้วนๆค่ะ หรืออย่างที่ 2 ค่ะ คือแบบ reminder impulse ค่ะ ก็คือ เฮ้ย ซื้อไปอีกชิ้นหนึ่งนึกขึ้นได้ค่ะ ว่าควรมีอีกอย่างหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอย่างที่ 3 นะคะ ก็คือ suggestion impulse ค่ะ ก็คือซื้อเพราะถูกโฆษณา หรือข้อความที่กระตุ้นความอยากค่ะ อย่างที่ 4 ค่ะ คือ plan impulse ค่ะ ก็คือของที่เคยคิดจะซื้อ แต่พอเจอโปรลดราคาเนี่ย ก็เลยรีบจัดทันที เชื่อเถอะว่าการเปลี่ยนเล็กๆ แต่ทำต่อเนื่องค่ะ จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำเพียงแค่ครั้งเดียวแน่นอนค่ะ